เจออีกแล้วครับ ในการซื้อดอกลำโพงมือสอง นะครับ <coughs> โอ้ย ขออภัยครับผม เจอจังๆเจออีกแล้ว อ่ะมาดูอันนี้เป็นบทเรียนกันเนาะ นะครับ ลูกค้าเดิมเอาดอกลำโพงพร้อมตู้มาขายให้นะครับด้วยความว่า ไว้ใจนะครับเป็นลูกค้าเคยซื้อตู้จากที่นี่นะครับแล้วก็ลูกค้ามีดอกมาดอกมีดอกเองนะครับปรากฏว่าซื้อแต่ตู้ไปนะครับแล้วก็ไปใส่ดอกเองนะครับทีนี้มาขายคืนว่าเมียบ่นนะครับก็เลยรับซื้อรับซื้อในราคาค่อนข้างจะสูง นะครับโดนแล้วครับเนี่ย สองดอก ตอนซื้อนะครับตอนถามวันมาขายนะครับผมถามว่าข้างในใส่ดอกอะไรแกก็บอกว่าดอกอบอ้อม นะครับดอกอบอ้อมสิบแปดนิ้วพันวัตต์นะครับ นี่ก็ไม่ก็ไม่ผิดนะครับ ไม่ไม่ผิดนะครับ โอ บี โอ บี สี่แปดศูนย์เจ็ด หนึ่งพัน วัตต์อันนี้ไม่ผิดนะครับ อันนี้ก็ถูกตรงปกนะครับ แต่ทีนี้ มาดูดอกนี้ครับทีนี้ เนี่ย ท่านว่าอบอ้อมไหมครับ นะครับ ท่านลองดูว่าอบอ้อมไหมนะครับ แล้วทีนี้ตูดนะครับ พันวัตต์ไหม อันนี้ก็พันวัตต์เอาให้ถูกนะครับแล้วรุ่นไหนครับ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับซึ่งมันไม่ใช่อบอ้อมเลยนะครับวันมาขายก็ว่าอบอ้อม นะครับแล้วทีนี้นะครับ ดอกมีตำหนิทุกดอกเลย นะครับอันนี้ตำหนิตรงไหน อ่ะ ดอกซ่อมมานะครับนี่จะเป็นกาวเหลืองๆนี่ซ่อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซ่อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมถามว่าเดิมไหมเดิมทุกดอกซื้อมาใส่เองใหม่ๆเลยนะครับเดิมแล้วทีนี้ อีกดอกนึง นี่มีตำหนิ ไส้ไก่ข้างในขาด นะครับได้มาบัดกรีใหม่ได้มาเชื่อมใหม่ นะครับ โอ้ถือว่ามีมีตำหนิทุกดอกเลยนะครับดอกสิบแปดก็จริงพันวัตต์ก็จริงมาแจ้งผมว่าดอกอบอ้อม นะครับอันนี้ซ่อมอันนี้ไส้ไก่ขาดนะครับเพราะว่าด้วยความว่าไว้ใจนั่นแหละนะครับแต่ ก็เลยทางร้านก็เลยไม่ได้เช็คเนาะ ก็เลยอ่ะโอเคถ้าถือว่าอ่าเคยซื้อเคยขายด้วยกันนะครับผมก็ซื่อสัตย์ไปนะครับปรากฏว่าโดนย้อมย้อมแมวมาแบบนี้นะครับแต่ถ้าท่านเห็นเนาะนะครับก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ ทางร้านนี่แหละนะครับผิดเองนะครับไม่ได้เปิดเช็คนะครับทีหลังจะได้เช็คทุกตัวทุกดอกเลยนะครับอันนี้ซ่อม อันนี้ไส้ไก่ขาดได้มาทำใหม่ นะครับอันนี้ขายเหมานะครับสองดอกนี่ พันเอ็ดนะครับสิบแปดนี่พันเอ็ดเลย นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับสองดอกนะครับ สองดอกนะครับก็ถือว่าอันนี้ขาดทุนไปเพราะว่าตัวนี้ผมซื้อเข้าดอกละแปดร้อยนะครับถ้าเป็นดอกสภาพแบบนี้ดอกใหม่ๆไม่มีตำหนิผมให้ราคาเต็มๆแปดร้อยนะครับแต่ถ้ามีตำหนิแบบนี้ ห้าร้อยก็ซื้อได้ยากครับ อันนี้ยอมรับเลยครับขาดทุนจริงๆนะครับเอาไปเลยสองดอกนี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรับเองไม่รวมส่ง นะครับนี่ตามสภาพนะครับอ่าไม่ได้โกหกเนาะบอกกันพูดกันตรงๆเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ ซ่อมมาเป็นกาวไม่ใช่กาวบริษัทถ้ากาวบริษัทจะเป็นกาวดำแต่ว่าอันนี้เป็นกาวเหลืองนะครับแล้วก็เปลี่ยน spider มานะครับ นี่ถ้ารุ่นนี้มันจะมีเขียนคำว่า ไอ เอ็ม เอฟ นะครับของ P Audio นะครับซึ่งคู่นั้นขายไปแล้วนะครับแล้วตัวนี้ไส้ไส้ไก่ขาดนะครับแต่ดอกเดิมแน่นอนอันนี้เดิมนะครับเดิมไม่มีตำหนินะครับ นี่เดิมๆสวยๆเลยนะครับแต่ไส้ไก่นี่ขาดนะครับไม่ได้เช็คนะครับก็เลยเอาขายขาดทุนนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรับเองนะครับไม่รวมค่าส่งนะครับเบอร์โทรก็เบอร์นี้เลยนะครับผม ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับร้านสมจัน ซาวด์อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องมารับเองเลยครับสองดอกราคานี่แหละสิบแปดนิ้วดอกละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผม